ผีเสื้อกระบี่ดาวตกตอนที่ยี่สิบหกกระบี่และอำนาจกระบี่ชักจากฝักเป็นกระบี่สั้นกระบี่คล้ายอสรพิษยิ่งสั้นยิ่งอันตราย เล่าแป๊ะลูบคลำคมกระบี่เบาๆคมกระบี่เย็นเยียบแต่จิตใจของท่านค่อยๆระอุขึ้นท่านไม่ได้สัมผัสคมกระบี่มานานแล้ว ระหว่างนี้การฆ่าคนของท่านไม่ต้องใช้กระบี่อีกท่านความจริงมุ่งหวังชั่วชีวิตนี้ไม่ใช้กระบี่อีกกระบี่เป็นอาวุธของบุรุษหนุ่มสำหรับชายชราเพียงใช้ ต่างไม้เท้าพยุงกายชายชราหากไม่เข้าใจซึ้งถึงเหตุผลนี้อย่างนั้นกระบี่มักแปรเปลี่ยนเป็นสื่อชักนำความตายแก่มัน เล่าแป๊ะย่อมเข้าใจถึงเหตุผลประการนี้แต่ตอนนี้ ถึงเวลาที่ท่านมิอาจไม่ใช้กระบี่ตอนนี้หากจากห่างจากวันที่หั่งทั้งเสียชีวิตเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีมานี่เล่าแป๊ะแทบไม่ได้กระทำเรื่องใดแทบแปรเปลี่ยนเป็นคนหูหนวกตาบอดบุคคลที่มีส่วนสัมพันธ์กับเล่าแป๊ะในวงยุทธจักรแทบจบสิ้นชีวิตในเงื้อมือพรรคสิบสองอินทรีเหินจนหมดสิ้นแต่เล่าแป๊ะไม่ได้ยินได้เห็นเรื่องราวเหล่านี้ กิจการงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเล่าแป๊ะในยุทธจักรแทบถูกพรรคสิบสองอินทรีเหินยึดครองแทนที่โดยสิ้นเชิงแต่ทว่าเล่าแป๊ะมองไม่เห็นการก่อนหากมีคนถามถึงเล่าแป๊ะผู้ถูกถามย่อมต้องเชิดหน้ายืดอกตอบว่าเล่าแป๊ะคือสหายของเราแต่ตอนนี้ต่อให้เป็นสหายของเล่าแป๊ะจริงๆก็ต้องสั่นศีรษะปฏิเสธ เล่าแป๊ะเหรอผู้ใดเป็นเล่าแป๊ะเล่าแป๊ะเป็นตัวอะไรเหรอมีบ้างบางคนถึงกับตั้งชื่อเล่าแป๊ะอีกชื่อหนึ่งเผ่าพันธุ์ไม่ชายไม่หญิง ความหมายของไม่ชายไม่หญิงคือคนขลาดเขลาคือคนไร้กำลังขวัญแต่เล่าแป๊ะไม่ได้ยินต่อให้มีคนชี้หน้าด่าท่านท่านก็ไม่ได้ยินเจ้าหมื่นอินทรีใช้คนส่งจดหมายท้าสัปประยุทธ์มานัดหมายเล่าแป๊ะพิสูจน์ความเป็นตายเป็นจดหมายท้าสัปประยุทธ์สิบสองฉบับส่งมาหนึ่งฉบับทุกเดือนข้อความในจดหมายเผ็ดร้อนรุนแรงขึ้นทุกฉบับบรรดาถ้อยคำที่ย้ำหยันผู้คนในโลกแทบหาได้จากจดหมายท้าสัปประยุทธ์เหล่านี้ แต่เล่าแป๊ะหาเหลือบแลไม่ เจ้าหมื่นอินทรีเพียงไม่ได้กระทำเรื่องราวประการหนึ่งมันยังไม่บุกจู่โจมมายังอุทยานไม้ดอกเขาของเล่าแป๊ะเนื่องเพราะเจ้าหมื่นอินทรีสืบอย่างความตื้นลึกหนาบางของอุทยานไม้ดอกไม่ออกไม่มีผู้ใดทราบว่าที่นี่ซุ่มซุ่มซ่อนขุมกำลังมากน้อยเท่าใด ว่าอย่าว่าแต่มันเมื่อชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบยายต้องเสี่ยงอันตรายโดยวู่วามเล่าทุกคนล้วนทราบดีเล่าแป๊ะถูกเจ้าหมื่นอินทรีรุกเร้าคุกคามจนไม่มีปัญญาตีโต้ไม่สามารถโงหัวขึ้นได้แล้ว อย่างนั้นปล่อยให้เฒ่าบัดซบคนหนึ่งหลบซ่อนรอความตายอยู่ภายในรังจะเป็นไรไปจะอย่างไรเล่าแป๊ะเป็นบุคคลปราศจากอันตรายไร้คุณค่าความหมายอีกแล้วเล่าแป๊ะต้องการให้เจ้าหมื่นอินทรีคาดคิดเช่นนี้พอดี หนึ่งปีมานี้เล่าแป๊ะเพียงกระทำเรื่องหนึ่งท่านได้เพาะสร้างความยโสถือดีของเจ้าหมื่นอินทรีขึ้นความยโสถือดีคือความฉลาดเลินเล่อไม่ว่าความเลินเล่อเล็กน้อยปานใดอาจเป็นความเลินเล่อถึงแก่ชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาตอบโต้ของเล่าแปะแล้วเล่าแปะสอดกระบี่คืนฝักหยิบฉวยภาพแผนที่ขนาดใหญ่ออกจากลิ้นชักลับภายในโต๊ะออกมาสองแผ่น แผ่นแผนที่แผ่นแรกครอบคลุมสิบสองมณฑลแต่ละมณฑลล้วนใช้ดินสอชาติวาดรูปวงกลมวงหนึ่งนี่คือที่ตั้งสิบสองสาขาสังกัดพรรคสิบสองอินทรีเหิน แผ่นที่สองเป็นภาพแบบแปลนของป่วยพงเป้าป้อมอินทรีเหินที่พำนับของเจ้าหมื่นอินทรีครอบคลุมทางเข้าออกทุกสายอย่างละเอียดถี่ถ้วนต่อให้เล่าแป๊ะหลับตาลงก็สามารถวาดแผนที่เช่นนี้ขึ้นมาได้อีกแผ่นหนึ่งแต่ตอนนี้ท่านยังคงเพ่งพิจารณาอย่างละเอียดเที่ยวหนึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายไม่ว่าชนะหรือพ่ายแพ้ล้วนเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของท่านท่านไม่ต้องการชะล่าเลินเล่อใดๆอีกการต่อสู้ครั้งนี้ผ่านการวางแผนเป็นแรมปีท่านเชื่อมั่นว่าต้องประสบชัยไม่ยินยอมพ่ายแพ้เด็ดขาดเล่าแป๊ะพับแผนที่ใช้กระบี่สั้นทับไว้จากนั้นค่อยกระตุกเชือกกระดิ่งที่มุมห้องนี่เป็นสัญญาณเรียกตัวลุกเฮียงชวงหนึ่งปานี้ลุกเฮียงชวงไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าใดเพียงสุขุมลึกซึ้งกว่าเดิมหนักแน่นเยือกเย็นกว่าเดิมคำพูดที่กล่าวก็ลดน้อยกว่าเดิมเปลือกนอกลุกเฮียงชวงแม้ยังอ่อนเยาว์แต่มันเองทราบว่าตนเองชราภาพลงมากมายช่วงเวลากล้ำกลืนฝืนอัปยศมักเคี่ยวกรามผู้คนชราลงได้โดยง่ายลุกเฮียงชวงย่อมทราบว่าเล่าแป๊ะที่ยอมสยบเช่นนี้ต้องลอบดำเนินแผนการอันน่าสะพรึงกลัวแต่มันไม่เคยถามไถ่มาก่อน ในห้องลับของเล่าแป๊ะยังมีห้องเร้นลับอีกชั้นหนึ่งลุกเฮียงชวงไม่เคยเหยียบย่างเข้าห้องลับชั้นในแม้สักคราเดียวสถานที่นี้นอกจากเล่าแป๊ะแล้วไม่มีบุคคลที่สองล่วงล้ำเข้าไปตอนนี้เล่าแป๊ะกลับเรียกตัวมันจากห้องลับชั้นในแสดงว่าแผนการกำหนดเป็นมั่นเหมาะถึงเวลาปฏิบัติการแล้วการปฏิบัติครั้งนี้ย่อมต้องน่าสะพรึงกว่ากว่าความเคลื่อนไหวที่แล้วมาทุกครั้ง ดังนั้นกระทั่งลุกเฮียงชวงยังอดตื่นเต้นตึงเครียดมิได้ขณะเดินเข้าสู่ห้องลับเล่าแปะถึงกับสามารถยินเสียงเต้นของหัวใจตนเองเหตุการณ์ทั้งมวลดำเนินถึงขั้นสุดท้ายแล้วลุกเฮียงชวงก็สัตย์สาบานแต่แรกแผนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ต้องประสบชัยไม่อาจพ่ายแพ้เด็ดขาดเล่าแปะชูจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นกล่าวว่านี่เป็นจดหมายท้าสับประยุทธ์ที่เจ้าหมื่นอินทรีส่งมาเมื่อหลายวันก่อนและเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของมันท่านมองดูลุกเฮียงชวงสีหน้าท่าทีเยือกเย็นผิดธรรมดากล่าวอย่างเฉยชาว่าจะลองคาดเดาว่ามันต้องการให้เราทำอะไรลุกเฮียงชวงสั่นศีรษะเล่าแปะกล่าวว่า มันต้องการให้เราดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยอินทรีเหล็กสืบแทนปึงกังที่ถูกเราฆ่าทิ้งเมื่อปีก่อน ลุงเฮียงชวงหน้าแปรเปลี่ยนไปสีหน้าปรากฏแววขุ่นเคืองขึ้นสำหรับกับเล่าแปะนี่นับเป็นการหยามหยันอันยิ่งใหญ่ไม่มีการหยามหยันอัปยศใดยิ่งกว่านี้อีกเล่าแปะกลับแย้มยิ้มกล่าวว่ามันยังเสนอเงื่อนไขหลายประการรับปากไม่สืบสาวเอาความผิดเก่าก่อนของเรารักษาอุทยานไม้ดอกของเราไว้ทั้งอนุญาตเจ้าเป็นผู้ช่วยเราลุกเฮียงชวงกำหมัดแนบแน่นเค้นเสียงว่ามันกำลังฝันไป มันไม่ได้เพ้อฝันเนื่องเพราะมันคำนวณแน่ว่าเราไม่มีหนทางอื่นอีกหากคิดมีชีวิตสืบต่อได้แต่คล้อยตามมันสำหรับกับเจ้าหมื่นอินทรีย์นี่มิเพียงไม่เป็นการหยามหยันมิน้ำซ้ำนับเมื่อเกื้อกรุณยิ่ง ลุกเฮียงชวงสุดลมหายใจลึกๆกล่าวว่ามันยังรอคอยคำตอบของพวกเรามันจำกัดให้เราตอบจดหมายก่อนวันศาลเต้งเอียงวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าไม่เช่นนั้นจะเหยียบย่ำสถานที่เราจนราบเรียบมันบอกว่ามันตระเตรียมทุ่มเทขุมกำลังของพรรคสิบสองอินทรีเหินทั้งหมดบุกจู่โจมมา <laughs> ข้าพเจ้ามุ่งหวังให้พรรคสิบสองอินทรีเหินจู่โจมมาเราไม่มุ่งหวังดังนั้นต้องการให้ท่านตอบจดหมายมัน ตอบว่าอย่างไรเรารับปากมัน ลุกเฮียงชวงงงงันวบกล่าวว่ารับปากมันหรือรับปากเป็นบริวารมันหรือมิผิดมินำซ้ำสอบถามมันว่าเมื่อใดจึงยินยอมให้เราไปกราบพบปังจูประมุขพรรค ลุกเฮียงชวงขบริมฝีปากจนซีดขาวกล่าวว่าท่านตระเตรียมไปจริงๆหรือเล่าแปะยิ้มอีกครากล่าวว่าเราเมื่อบอกไปย่อมต้องไปท่านพลันยิ้มอีกครากล่าวต่อเพียงแต่ไม่ได้ออกเดินทางตามวันเวลาที่มันกำหนดมันเพิ่งได้รับจดหมายฉบับนี้เราก็รุดไปแล้วลุกเฮียงชวงพลันเข้าใจจิตนาเล่าแปะดวงตาเป็นประกายในบัดดลเล่าแปะตระเตรียมตอบโต้แล้ว ตอนที่เล่าแป๊ะลงมือตีโต้ต้องไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนระวังป้องกันเจ้าหมื่นอินทรีย่อมคิดไม่ถึงเล่าแป๊ะกล้าบุกจู่โจมป้อมอินทรีเหินที่แข็งแกร่งดุจผนังเหล็กกำแพงทองแดงกระทั่งวิหกสักตัวก็ยากโบยบินผ่านไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าล่วงล้ำแม้สักก้าวเดียวเล่าแป๊ะก็ไม่ต้องการให้มันคาดคิด ใบหน้าซีดขาวของลุงเฮียงชวงแปรเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อด้วยความกระตือรือร้นกล่าวว่าพวกเราจะไปเมื่อใดเจ้าไม่ต้องไปเจ้าเฝ้ารักษาการอยู่ที่นี่เออแต่ว่าข้าพเจ้าเล่าแป๊ะตัดบทว่ามีบ้างบางคนถนัดในการจู่โจมบ้างจัดเจนในการต้านรับหากแม้นซุนเกี่ยมยังมีชีวิตอยู่เราอาจใช้มันไปแทนเราน่าเสียดายกระแสเสียงท่านแปรเปลี่ยนเป็นแหบแห้งต้องกระแอมเบาๆ <coughs> จึงสามารถกล่าวต่อ เจ้าผิดแผกจากซุนเกียมเจ้าสุขุมเยือกเย็นกว่ามันมากนักดังนั้นหลังจากที่เราไปแล้วต้องมอบหมายสถานที่นี้แก่เจ้าค่อยวางใจได้ลุกเฮียงชวงขบกรานกรอดกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เคยฝืนคำสั่งท่านผู้เฒ่ามาก่อนแต่ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเราข้าพเจ้าไม่ต้องการหลบซ่อนอยู่ที่นี่เบิงตาดูผู้อื่นทะยานออกเสี่ยงชีวิตข้าพเจ้ายินยอมตายเพื่อท่านเล่าแป๊ะทอดถอนใจกล่าวว่าเราเข้าใจจิตเจตนาของเจ้าแต่เจ้าลืมเลือนเรื่องประการหนึ่งท่านกล่าวเสียงทุ้มหนักต่อว่าเราไปแสวงชัยชนะไม่ใช่รับความพ่ายแพ้ดังนั้นต้องพิทักษ์รักษารากฐานที่นี่ไว้หากปราเจ้าปราศจากเจ้าเฝ้าดูแลที่นี่เราไหนเลยบุกโจโจมอย่างวางใจได้ลุกเฮียงชวงก้มศีรษะเงียบงันนิ่งนานให้สุดอดกล่าวมิได้แต่พวกเรายังมีอันใดควรคู่แก่การพิทักษ์รักษาอีกหรือเล่าแป๊ะกล่าวเสียงเนิบนาบว่าเจ้าหากเข้าใจว่าเราหลงเหลือสิ่งของไม่มากนักเจ้าก็ผิดแล้วท่านแย้มยิ้มและกล่าวต่อเจ้าหมื่นอินทรีคงเข้าใจว่ายึดครองรากฐานของเราเก้าในสิบส่วนมันก็ผิดแล้วที่มันช่วงชิงไปเป็นเพียงเม็ดงาไม่กี่เม็ดขนมเปี๊ยะทั้งอันยังอยู่ในมือเราลุกเฮียงชวงเงยหน้าขึ้นดวงตาทอประกายนับถือเลื่อมใสเล่าแป๊ะตบโต๊ะเบาๆกล่าวว่า นี่คือขนมเปี๊ยะของเราวันนี้เรามอบแก่เจ้าวางให้เจ้าเฝ้าดูแลให้ดีจดจำเอาไว้ขนมเปี๊ยะนี้เพียงพอให้พวกเรารับประทานหลายชั่วอายุคนลุกเฮียงชวงตะกุกตะกักว่าภาภารกิจนี้ใหญ่หลวงเกินไปข้าพเจ้าเจ้าไม่ต้องบ่ายเบี่ยงและทั้งไม่ต้องกลัวเราหากไม่วางใจเจ้าโดยสนิทใจก็ไม่ควรมอบมันแก่เจ้าแล้วแต่แต่แต่ว่าข้าพเจ้าเล่าแป๊ะหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่าไม่ต้องกล่าวอีกแล้ว เรื่องนี้เราตกลงใจแน่นอน ลุกเฮียงชวงไม่กล่าวอะไรอีก เรื่องที่เล่าแป๊ะตกลงใจไม่เคยมีคนสามารถแปรเปลี่ยนกลับกลายมาก่อน สีหน้าเล่าแป๊ะค่อยผ่อนคลายลงกล่าวว่า ภายในโต๊ะตัวนี้บรรจุม้วนภาพสามร้อยเจ็ดสิบหกม้วน ม้วนภาพแต่ละม้วนเป็นหลักทรัพย์ส่วนหนึ่งของเรา ผู้ดูแลหลักทรัพย์เหล่านี้ล้วนขึ้นตรงต่อเรา รับฟังคำสั่งเราแต่ผู้เดียวลุกเฮียงชวงนิ่งรับฟังเล่าแป๊ะกล่าวว่าแต่มิว่าผู้ใดหากได้รับคำสั่งลับและสัญลักษณ์ของเราก็สามารถบงการพวกมันโดยตรง ตอนนี้เราขอมอบหมายทั้งหมดนี้แก่เจ้า ท่านกล่าวเสริมอีกว่าคำสั่งลับและสัญลักษณ์แสดงต่อผู้คนทั้งสามร้อยเจ็ดสิบหกคนของเราล้วนผิดแผกแตกต่าง หากพลาดผิดเพียงเล็กน้อยผู้ที่รุดไปแทนเราจะประสบเพศภัยถึงตาย ลุกเฮียงชวงนิ่งรับฟังตลอดเวลา มันความจริงรู้สึกว่าเล่าแป๊ะเป็นบุคคลร้ายกาจบัดนี้ทัศนคติยิ่งลึกล้ำกว่าเดิม จนบัดนี้ลุกเฮียงชวงเพิ่งทราบสินทรัพย์ของเล่าแป๊ะกลับยิ่งใหญ่ไพศาลปานนี้น่าตระหนกปานนี้ มาดว่าใช้คำว่ารุ่มรวยเทียมประเทศมาเปรียบเทียบก็หาเกินความจริงไม่ คิดฉกฉวยสินทรัพย์เหล่านี้ไม่ง่ายดายอยู่แล้วคิดพิทักษ์รักษายิ่งยากเย็นนอกจากเล่าแป๊ะแล้วมันนึกไม่ออกว่ายังมีบุคคลที่สองใดอีกสามารถดูแลรักษาได้เนิ่นนานป่านนี้ดีงามเช่นนี้เร้นลับเพียงนี้ บัดนี้เล่าแป๊ะกลับมอบสินทรัพย์จำนวนมากมายมหาศาลนี้แก่มันแต่สีหน้าลุกเฮียงชวงไม่เพียงปราศจากแววลิงโลดยินดีกลับประวันลนลานรันทดหดหูยิ่ง เล่าแป๊ะคล้ายรุ่งรู้ความในใจมันยิ้มพลางกล่าวว่าเจ้าไม่ต้องลำบากใจเราได้ทำเช่นนี้ไม่ใช่สั่งเสียเรื่องหลังต่อเจ้าเพียงป้องกันเหตุสุดวิสัยเท่านั้นการต่อสู้ครั้งนี้แม้เสี่ยงอันตรายแต่หากปราศจากความมั่นใจถึงเจ็ดส่วนเรารับรองไม่เคลื่อนไหวโดยพลการ ลุกเฮียงชวงย่อมทราบเล่าแป๊ะไม่เคยกระทำเรื่องที่ปราศจากความมั่นใจมาก่อนมันระบายลมจากปากยาวๆถามว่าท่านตระเตรียมนำคนไปมากน้อยเท่าใดเล่าแป๊ะหยิบฉวยบันทึกเล็กๆเล่มหนึ่งยื่นส่งให้กล่าวว่านี่คือรายชื่อพวกมันให้เจ้าระดมพวกมันมายังที่นี่ภายในเจ็ดวันลุกเฮียงชวงรับคำรับบัญชีรายชื่อมาพลิกดูโดยคร่าวๆพลันขมวดคิ้วกล่าวว่ามีเพียงเจ็ดสิบคนหรือ มีเพียงเจ็ดสิบคนนี้นับเป็นขุมกำลังอันกล้าแข็งขุมหนึ่งอย่าลืมว่ามีบางคนสามารถอาศัยหนึ่งต้านทานร้อยลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิดแต่ในจำนี้หากมีคนทรยศไม่เด็ดขาดเราตรวจสอบพวกมันอย่างละเอียดแล้วทุกผู้คนล้วนสัตย์ซื่อจงรักเป็นอย่างดีลุกเฮียงชวงผงกศีรษะ นับแต่เล็กบ่วงเทียนเสียชีวิตสถานที่นี่ไม่ปรากฏคนทรยศขึ้นอีก แต่ผู้คนเจ็ดสิบสองคนเจ็ดสิบคน ยังไม่เพียงพอต่อให้เป็นขุมกำลังกล้าแกร่งก็ยากทลายป้อมอินทรีเหินอย่าว่าแต่ในเจ็ดสิบคนนี้ไม่มีผู้ใดเป็นยอดฝีมืออย่างน้อยยังไม่มีผู้ใดสามารถเอาชัยสิบสองอินทรีเหิน ในสังกัดเจ้าหมื่นอินทรีได้ลุกเฮียงชวงแม้ไม่กล้ากล่าววาจาปราณานี้ออกมาแต่สีหน้าท่าทีได้แสดงออกอย่างชัดแจ้งเล่าแปะคล้ายล่วงรู้ถึงความในใจมันอีกยิ้มพลางกล่าวว่าเจ็ดสิบคนนี้แม้ไม่เพียงพอแต่หากผนวกโชคช่วยคงใช้การได้โชคของเราไม่เลวตลอดมาลุกเฮียงชวงทราบว่าเล่าแปะไม่ใช่บุคคลเชื่อถือโชควาสนาท่านคล้ายมีแผนมั่นเหมาะอื่นอีกแต่เล่าแปะเมื่อกล่าวเช่นนี้ลุกเฮียงชวงได้แต่เชื่อถือเล่าแปะพลันทอดถอนใจกล่าวว่า แต่โชควาสนาไม่อาจพึ่งพาแน่นอนดังนั้นการไปของเราครั้งนี้หากไม่อาจหวนกลืนกลับมาจะต้องปฏิบัติเรื่องราวประการหนึ่งทราบแล้วเราหากประสบเพศภัยเจ้าก็กระจายทรัพย์สินสมบัติเหล่านี้ออกไปมีบ้างบางคนติดสอยห้อยตามเรานานปีเราไม่อาจให้ครึ่งชีวิตหลังของพวกมันต้องอดอยากยากไร้ทราบแล้วเล่าแปะกล่าวอีกว่าเราย่อมหลงเหลือของบางประการแก่เจ้าด้วยลุกเฮียงชวงก้มศีรษะกล่าวว่าไม่ต้องจัดเตรียมสำหรับข้าพเจ้าเล่าแปะหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าหรือเจ้าคิดตายเหรอลุกเฮียงชวงก้มศีรษะต่ำกว่าเดิมเล่าแปะกล่าวว่าเจ้าไม่อาจตายเด็ดขาดเนื่องเพราะเจ้ายังต้องรอคอยโอกาสไม่เพียงต้องรอโอกาสล้างแค้นแทนเรายังต้องหาทางกอบกู้กิจการงานของเราเราไม่มีบุตรชายเจ้านับเป็นบุตรชายเราทราบแล้วเล่าแปะยิ้มออกมากล่าวอีกว่าดังนั้นเจ้าสามารถจัดการกับสินทรัพย์ส่วนใหญ่ตามอำเภอใจในจำนวนนี้มีเพียงหลายส่วนที่เรากำกับไว้เป็นพิเศษนับเป็นข้อยกเว้นสีหน้าท่านพลันแปรเปลี่ยนเป็นประหลาดพิสดารยิ่งกล่าวต่อช้าๆสินทรัพย์หลายส่วนนั้นหลงเหลือไว้สำหรับเซี่ยวเตี๊ยบโดยเฉพาะลุกเฮียงชวงเงียบงันนิ่งนานจึงทอดถอนใจกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจข้าพเจ้าต้องสืบเสาะนางจนพบแบ่งปันให้กับนางเล่าแปะพลันถามว่าเจ้ายังจดจำบุรุษหนุ่มที่เรียกว่าฉินตงเต็งนั้นได้หรือไม่บุคคลเช่นนั้นข้าพเจ้าไหนเลยลืมเลือนได้แล้วมันเป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์ใหญ่หลวงเจ้าหากสามารถคบหามันเป็นสหายต้องมีส่วนช่วยเหลือเจ้าอย่างยิ่งยวดลุกเฮียงชวงกล่าวช้าๆคนผู้นี้คล้ายลี้ลับยิ่งวันที่เล็กบ่วงเทียนเสียชีวิตมันพลันสาบสูญอย่างกระทันหันข้าพเจ้าก็เคยลองสืบเสาะร่องรอยมันแต่ในยุทธจักรคล้ายไม่เคยมีบุคคลเยี่ยงนี้ปรากฏขึ้นมาก่อนก็เพียงเจ้าเสาะพบเซี่ยวเตี๊ยบก็จะพบผ่านมันสีหน้าลุกเฮียงชวงพลันปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยวุบหนึ่งแต่แล้วยิ้มออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้าขอเพียงเสาะพบมันต้องให้มันเป็นสหายเราเนื่องเพราะพวกเราความจริงเป็นสหายกันแล้ว เล่าแป๊ะกล่าวอย่างยิ้มแย้มประเสริฐมากเราทราบว่าเจ้ามีสายตาหลักแหลมตลอดมารอยยิ้มของท่านพลันสลายคลายกล่าวเสียงทุ้มหนักนอกจากนี้เรายังให้เจ้ากระทำเรื่องอีกประการหนึ่งดวงตาท่านทอประกายโทสะเน้นเสียงว่าเจ้าสืบเสาะให้กับเราว่าบิดาของทารกเซี่ยวเตี๊ยบเป็นใครหลังจากสืบทราบได้ให้ลงมือฆ่ามันลุกเฮียงชวงรับคำว่าทราบแล้วข้าพเจ้าต้องหาทางสืบเสาะจนทราบได้เล่าแป๊ะผงกศีรษะระบายลมปากยาวๆสีหน้าค่อยผ่อนคลายกล่าวว่าเรื่องที่เราบอกต่อเจ้านี้เพียงเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยเรายังจะหวนกลับมานำศีรษะของเจ้าหมื่นอินทรีย์กลับมาลุกเฮียงชวงแย้มยิ้มออกมากล่าวว่าเมื่อถึงเวลานั้นข้าพเจ้าจะยกเว้นข้อห้ามดื่มสุราใช้ศีรษะมันต่างป้านสุราเจ้าละเว้นจากการดื่มสุราตั้งแต่เมื่อใดหรือลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่านับแต่วันที่เราทราบข่าวการตายของบูเล่าต่อมันก้มศีรษะตามกล่าวต่ออย่างแช่มช้าวันแต่งงานของเสี่ยวบูข้าพเจ้าหากไม่ร่ำดื่มจนเมาไม้อาจคำนวณแผนการของเจ้าหมื่นอินทรีย์ออกบูเล่าต่อสองพ่อลูกอาจไม่ตายนับดังนั้นนับแต่นั้นมาข้าพเจ้าไม่ดื่มสุราแม้สักหยดเดียวเนื่องเพราะข้าพเจ้าพบว่ามิว่าผู้ใดหลังจากดื่มสุรามักกระทำผิดพลาดโดยง่าย เล่าแป๊ะผงกศีรษะรับพลันถามว่าแล้วสติเล่านับแต่ลิมซิวจากไปเจ้าเสาะหาสตรีอื่นหรือไม่ ลุกเฮียงชวงตื่นเต้นสงสัยยิ่งคล้ายคิดไม่ถึงว่าเล่าแป๊ะจะถามไถ่เช่นนี้นี่นับเป็นเรื่องส่วนตัวของมันเล่าแป๊ะน้อยครั้งจะสอบถามเรื่องส่วนตัวของบุคคลอื่นแต่ครั้งนี้เล่าแป๊ะกลับถามถึง ดังนั้นมันได้แต่สั่นศีรษะปฏิเสธเล่าแป๊ะกล่าวว่าเพราะเหตุใดเล่าร่างกายเจ้าก็สมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่ครุ่นคิดถึงสตรีหรือบางครั้งย่อมครุ่นคิดถึงแต่การหาสตรีไม่เพียงต้องใช้เวลาทั้งยังต้องมีความอดกลั้นแต่ทั้งสองประการนี้ข้าพเจ้าล้วนไม่มีเล่าแป๊ะยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าผิดแล้วเราในวัยฉกรรจ์น้อยครั้งจะมีเวลาว่างยิ่งปราศจากความสะกดกลั้นแต่ยังผ่านพบสตรีมากหลายมิหนำซ้ำล้วนมีสตรีที่ดียิ่ง เพ่งท่านเพ่งตามองดูลุกเฮียงชวงกล่าวต่อว่าสองปีมานี้เจ้าสมควรมีเงินทองยิ่งขอเพียงมีเงินทองก็สมควรเสาะหาสตรีที่งามสครานที่สุดหรือเจ้าไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ข้อนี้หรือลุกเฮียงชวงกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจแต่ไม่ชมชอบสตรีใช้เงินทองซื้อมาเจ้าผิดแล้วสตรีคือสตรีมิว่าเจ้าใช้หนทางใดได้พวกนางมาหามีความสำคัญไม่ประการสำคัญก็คือเจ้าสามารถได้พวกนางมาอย่างแท้จริงหรือไม่ ลุกเฮียงชวงถอนใจกล่าวว่าอ้อนั่นไม่ง่ายดายนักผู้ใดว่าไม่ง่ายดายสตรีคือม้าป่าก็เพียงท่านสามารถกำราบนางนางจะเป็นของเจ้าตลอดกาลก็เพียงเจ้าขึ้นขี่นางได้สมควรมีหนทางกำราบนางท่านยิ้มเล็กน้อยดวงตาคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นหนุ่มแน่นขึ้นมาลุกเฮียงชวงอดหัวเราะมิได้น้อยคนที่ทราบว่าเล่าแป๊ะมีประสบการณ์ด้านอิสตรีช่ำชองชำนาญเฉกเช่นกับด้านอื่นลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านเมื่อวัยฉกรรจ์คงเป็นนักขี่ชั้นยอดเยี่ยมแน่นอนเล่าแป๊ะกล่าวว่าหรือเจ้าเข้าใจว่าตอนนี้เราไม่ใช่แล้วหรือท่านยิ้มพลางกล่าวต่อการขับขี่ม้าป่าเฉกเช่นกับการเสพสุขขอเพียงเรียนรู้จะไม่ลืมเลือนตลอดกาลไม่ว่าเจ้าไม่ได้ขับขี่นานเท่าใดก็ไม่ลืมเลือนเด็ดขาดลุกเฮียงชวงกล่าวว่ามาดว่าไม่ลืมเลือนแต่ไม่ว่าอย่างไรต้องไม่คุ้นเคย เล่าแปะแซงกล่าวอย่างขุ่นเคืองเจ้าเข้าใจว่าตอนนี้เราไม่คุ้นเคยหรือต้องการให้เราแสดงยืนยันหรือไม่ลุกเฮียงชวงเพียงยิ้มแย้มไม่กล่าวอะไรเล่าแปะพลันถามว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าตอนนี้สถานที่ใดมีสตรีงามสครานที่สุดลุกเฮียงชวงตอบว่าข้าพีข้าพเจ้าเพียงยินว่ามีสถานที่หนึ่งแต่ไม่เคยย่างกรายไปสถานที่ว่านั่นคือไขว้วะลิมพนาสำราญลุกเฮียงชวงตื่นเต้นสงสัยยิ่งกล่าวว่าท่านก็รู้จักพนาสำราญหรือมุมปากเล่าแป๊ะปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับพิสดารขึ้นกล่าวว่าเจ้าทราบหรือไม่ว่าที่ดินของพนาสำราญเป็นสมบัติของผู้ใดฟังว่าเจ้าของสถานที่นั่นแท้ก่อผู้อื่นล้วนเรียกนางเป็นกอเล่าตัว สตรีนางหนึ่งสามารถถูกเรียกหาเป็นเล่าตัวพี่ใหญ่หาใช่เรื่องง่ายง่ายได้ไหมมิผิดนางเป็นสตรีที่สามารถนางหนึ่งจริงๆเลือกทำเลสถานที่ประเสริฐเลิศที่สุดปลูกสร้างห้องหับประกอบกิจการใหญ่โตแต่ที่ดินแถบนั้นไม่ได้เป็นสมบัติของนางนางเพียงเช่าช่วงมา ลุกเฮียงชวงกล่าวถามว่านางไฉนไม่ซื้อที่ดินผืนนั้นไว้เนื่องเพราะเจ้าของที่ดินไม่ยอมขายให้ไม่ว่านางจะเสนอราคาสูงล้ำปานใดล้วนไม่ยินยอมรอยแย้มยิ้มของท่านไม่เพียงลี้ลับมิหนำซ้ำยังภาคภูมิยิ่งลุกเฮียงชวงเลียบเคียงถามว่าท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าของที่ดินนี้เป็นใคร เราย่อมทราบดีในโลกไม่มีผู้ใดทราบกระจ่างกว่าเราอีกท่านยิ้มพลางเน้นเสียงว่าเนื่องเพราะเจ้าของที่ดินโดยชอบธรรมก็คือเราลุกเฮียงชวงก็ยิ้มกล่าวว่า นางหากทราบเรื่องนี้อาจไม่เลือกสถานที่นั่นเป็นที่ตั้งพนาสำราญเล่าแปะกล่าวว่านางย่อมไม่ทราบ ทุกๆคนล้วนเข้าใจว่าบุคคลเยี่ยงเราหากประกอบการค้าคงเปิดร้านขายอาหารบ่อนพนัน ไม่ได้คาดคิดว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของเราเป็นที่ดินท่านเค้นหัวเราะแล้วกล่าวต่อเจ้าหมื่นอินทรีก็คาดคิดไม่ถึงมันยึดกองร้านอาหารทำลายบ่อนพนันเราต่อให้มันทำลายจนสิ้นซากก็ไม่อาจกระทบกระทั่งถูกรากฐานของเราลุกเฮียงชวงระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่าเนื่องเพราะไม่ว่าอย่างไรมันไม่อาจทำลายพื้นแผ่นดินของท่านได้มิผิด ที่ดินเป็นสิ่งที่ทุกผู้คนไม่อาจทำลายได้รอจนมีอายุเยี่ยงเราค่อยทราบว่ามีแต่ที่ดินเป็นสินทรัพย์อันมั่นคงที่สุดมีแต่ที่ดินจึงเป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่งความคิดอ่านของเล่าแป๊ะถูกต้องยิ่งแต่ยังลืมเลือนเรื่องประการหนึ่งไม่ว่าท่านมีที่ดินมากมายเท่าใดมาตรพระที่ดินทั่วทั้งแผ่นดินล้วนเป็นของท่านรอจนท่านตกตายก็ได้พสุธาเท่ากับร่างเฉกเช่นบุคคลอื่น อาจบางทีเล่าแป๊ะไม่ใช่ไม่ได้นึกถึงเพียงแต่ไม่ได้ยินยอมบอกออกมาสร้างความกระทบกระเทือนใจแก่ตนเองผู้คนยังต้องหลอกลวงตนเองปิดบังอำพรางตนเองหรือมีแต่วิธีนี้จึงสามารถช่วยตนมีชีวิตอย่างสุขสำราญกว่าเดิมเล่าแป๊ะพลันทอดถอนใจยาวกล่าวว่าเรายึดถือเจ้าเป็นบุตรชายตลอดมาหลังจากที่ซุนเกียมตายแล้วเจ้านับเป็นบุตรชายเพียงหนึ่งเดียวของเราเรามุ่งหวังว่าเจ้าจะได้สร้างความผิดหวังแก่เรา ซุนเกียมก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังแก่ท่านเรื่องที่มันเคยกระทำไม่มีผู้ใดกระทำได้ประเสริฐเลิศกว่ามันแต่มันไม่มีบุตรชายอย่างน้อยมันสมควรกำเนิดบุตรชายกับเราคนหนึ่งลุกเฮียงชวงฉุกใจคิดกล่าวว่าท่านให้ข้าพเจ้าเสาะหาสตรีหรือต้องการให้ข้าพเจ้ากำเนิดบุตรชายสักคนหนึ่งเล่าแป๊ะผงกศีรษะกล่าวว่าทางที่ประเสริฐเจ้ารีบเสาะหาเรามุ่งหวังว่าสามารถมีชีวิตอยู่จนได้เห็นบุตรชายของเจ้าดวงตาท่านทอประกายเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวและคับแค้นรันทดอย่างบอกไม่ถูกกล่าวต่อช้าๆแล้วเจ้าจะค่อยๆตระหนักว่าคนผู้หนึ่งพอย่างเข้าวัยชราหากยังไม่มีทายาทสืบตระกูลความเปล่าเปลี่ยวนั้นสุดที่เรื่องใดจะทดแทนได้ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิดแต่ท่านมีทายาทสืบตระกูลแล้วบุตรชายของเซี่ยวเตี๊ยบนับเป็นทายาทของท่านเช่นกันความเศร้าเสียใจของเล่าแป๊ะเปลี่ยนเป็นดานเดือดกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าเราไม่ต้องการทายาทเยี่ยงนั้นต่อให้ไร้บุตรไร้หลานก็ไม่ต้องการเผ่าพันธุ์ชั่วชาตินั้นท่านกำหมัดแนบแน่นกล่าวต่อดังนั้นเจ้าต้องสืบเสาะบิดาของเด็กทารกนั้นจนพบมิว่ามันเป็นใครเราไม่ยินยอมให้มันมีชีวิตสืบต่อเจ้าเข้าใจจิตเจตนาเราหรือไม่ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจเล่าแป๊ะชิงชังอาฆาตคนผู้นั้นเนื่องเพราะคนผู้นั้นไม่เพียงข่มเหงรังแกธิดาของท่านยังทำลายศักดิ์ศรีของท่านโดยสิ้นเชิงเล่าแป๊ะรู้สึกนี่นับเป็นความอัปยศที่ไม่อาจทนทานได้ประการหนึ่ง ลุกเฮียงชวงกล่าวอีกว่าระหว่างนี้มีข่าวคราวของพวกมันหรือไม่พวกมันที่ว่าย่อมหมายถึงเซี่ยวเตี๊ยบและเหม่งแชฮุ้นเล่าแป๊ะสั่นศีรษะกล่าวว่าพวกมันคงไปยังสุดแสนไกลยิ่งไกลเท่าใดยิ่งประเสริฐพวกมันไปถึงที่ใดหรือเราไม่ทราบและไม่คิดใคร่ทราบลุกเฮียงชวงกล่าวช้าๆซึ่งความจริงท่านสมควรรับทราบเนื่องพระทั้งสองตอนนี้อาจมีบุตรด้วยกันแล้วสีหน้าเล่าแป๊ะพลันแปรเปลี่ยนกลับกลายแปรเปลี่ยนจนพิเศษพิสดารยิ่งลุกเฮียงชวงเพ่งมองท่านกล่าวว่าหากแม้นข้าพเจ้าตอนนี้เสาะพบมันอาจนำทารกกลับมาได้เล่าแป๊ะเพ่งมองไปที่ไกลตาพึมพำว่าเซี่ยวเตี๊ยบเมื่อเยาว์วัยมักรบเร้าเรานำชมนางไปดู มักรบเร้าเรานำนางไปชมดูทะเลเราไม่มีโอกาสนำนางไปตอนนี้นางคงสมมาตรปรารถนาแล้วดวงตาท่านทอประกายวูบวาบพิสดารกล่าวต่อช้าๆฟังว่าทารกถือกำเนิดจากชายฝั่งทะเลมักมีร่างกายแข็งแรงเป็นพิเศษลุกเฮียงชวงกระจ่างวูบพึมพำว่าใช่แล้วไปยังชายฝั่งทะเล เราหากเป็นพวกมันก็ต้องไปยังชายฝั่งทะเลการก่อนเราไฉนไม่ทันฉุกคิดถึง จบ ตอน